ตอนนี้มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่
พูดเลย
ทำไมไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาจีบใหม่ดาวิกาเลยเหรอเพราะพี่มีเพื่อนพระเอกหลายคนชอบคุณนะ
<laughs> ไม่มี
ลองไหม เคย speed dating ไหมที่แบบ รีบๆแบบลองลองลองดูหลายๆคน
ไม่เคยค่ะ
อ่า คุณก็อาจจะไม่เหมาะเพราะคุณเป็นนางเอกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมพระเอกคนนี้ดังมากนะถ้าเกิดเขาขอไลน์ของเราเราให้ได้ไหม ในเมื่อคุณโสดอ่ะคุณมีอะไรเสีย
ถ้ามาถ้าถ้าถ้าแบบปกติเข้ามาเป็นเพื่อนอาจจะให้ค่ะ
อ่า อ่าสเปคใหม่ดาวิกาเป็นยังไง
ค่ะ ต้องสูง ไม่จำเป็นต้องแบบหล่อมาก
อืม เข้ม ตี๋ ลูกครึ่ง
ชอบเข้ม
ชอบเข้มเออ สูง
สูง
ลองทัดเตี้ยกว่าใหม่จะไม่โอ
แต่ถ้านิสัยดีก็โอเคค่ะ แต่หมายว่าถ้าคนเตี้ยกว่าดู ถ้าสูงเขาจะดูโปรเทคเราได้ค่ะอืม
อ่าชอบชอบให้คนปกป้องเรา
ใช่
นิสัยล่ะชอบแบบไหน
ก็ปกติที่ผู้หญิงชอบเลยค่ะอืม
คือ
ก็ดูแลเรารักเราเข้ากับคนที่อยู่รอบเราได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ถามจริงๆว่าการคุยในครั้งนี้ตื่นเต้นไหม
มาค่ะ กลัวพี่วูดดี้
กลัวอะไรเอามาที่เอามา